อัลสตอม C146 นะครับทำรถธรรมดา 261ออกจาก Banpong นะครับผ่าน ก่อสร้างหลัง7-Eleven สาขาวัดท่ามะเดื่อ ขบวนสินค้ากระบวนที่ 986 นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพ วันนี้มาเกือบตามเวลาครับ ช้าอยู่ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ ตอนแรกออกราชบุรีมาช้าแค่ 3 นาที มารออีกหลายขบวนหน่อยครับก็เลยช้าเพิ่ม